สวัสดีครับผม เมื่อวานตื่นแต่ ตีสองกว่าๆเพื่อไปปั่นจักรยานแถวชลบุรี ไปงานปั่นปันรัก ก็เป็นการตื่นเช้าที่สุดเท่าที่เคยตื่นเลย มันก็เลยทำให้ หนึ่งนอนไม่เพียงพอแล้วต้องขับรถไปด้วย แล้วก็ต้องไปปั่นจักรยานขึ้นเขาลงเขา ก็เลยรู้สึกเพลียๆเช้านี้ก็เลยเรียกว่านอนให้เต็มที่ไปเลยตื่นสาย จะตื่น8 โมงนู่นนะ ก็จะเป็นการทำงานปกติในชีวิตก็ไม่สามารถตื่นแบบนี้ได้เพราะเราต้องรีบไปตอกบัตรเข้างาน แต่ในเมื่อเราเลือกชีวิตแบบนี้เราก็เลยต้อง สามารถที่จะ ตื่นสายได้ ก็คือเปิดเดี๋ยวก็กลับไปเปิดร้านช้าหน่อย เพราะว่าการพักผ่อนผมถือว่าการนอนหลับพักผ่อนเนี่ย เป็นการพักผ่อนร่างกายที่ ดีมากเลย ถ้าเราไม่ไหวเราก็ต้องพักผ่อนไม่ต้องไปฝืน แต่ในขณะบางครั้งบางคนนั้นน่ะ การงานหน้าที่ถูกบังคับ ไม่สามารถที่จะมานอนได้นานก็ต้องตื่นไปทำงานอันนี้ก็ น่าเห็นใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้ นี่ก็ได้ข้าวมา เมื่อวานเขาแจกข้าว เราก็เอาข้าว ผัดกะเพราไก่ มากินต่อ มีน้ำ นี่ก็เมื่อวานกินไม่หมด แช่เย็นเอาไว้ แล้วก็ เพื่อนที่ไปด้วยกันพี่ที่ไปด้วยกันก็ซื้อ ข้าวหลามหนองมนให้ เช้านี้ก็รอดตายแล้วครับ อากาศก็เย็นๆสบาย แม้จะสายละ ก็เลยมานั่งผ่อนคลายริมสระ ปอกไข่ก่อน อากาศยังเย็นอยู่นะลมพัดยังเย็นอยู่ เราก็ ใช้ชีวิตอย่างนี้คนเดียวมา บ่อยมากแล้วนานมาก ไม่มีใครเลยมีเราคนเดียว ไข่แดงเนี่ย หมอแกก็บอกว่า พยายามให้ลดลงหน่อย ก็เลยกินไข่แดงน้อยหน่อย เรากินไปคุยไป ชีวิตก็อย่าไปตึง อย่าไปตึงเกิน เดี๋ยวมันจะไม่ไหว แล้วก็ อย่าไปหย่อนเกิน เพราะเดี๋ยวมันจะ ไม่มีสาระอะไร กินไปพูดไปไม่รู้ดีหรือเปล่า งั้นเดี๋ยว ขอผมกินข้าวแล้วก็ชื่นชมบรรยากาศสักพัก เรามาคุยกัน ไข่แดง เราไม่กินเดี๋ยวเราโยนลงไปในสระน้ำ ให้เป็นอาหารปลา อาหารสัตว์ต่างๆก็ดีเหมือนกัน หมดแล้ว กะเพราไก่ไข่ต้ม กินข้าวหลามซะหน่อย ข้าวหลามหนอม่อน ขึ้นชื่อที่สุดละ เขาบอกเจ้านี้อร่อย อร่อยครับแต่ก็ต้องระวังน้ำตาลด้วย มีแป้งกับน้ำตาลเยอะมัน หมดแล้ว อิ่มแล้วครับเช้านี้ รอดตายไปหนึ่งมื้อ อิ่มแล้วครับก็นั่งชื่นชม บรรยากาศ รับอากาศเย็นๆสักพักแล้วก็นั่งดู ใบไม้ไหวไปไหวมา สัมผัสกับลมพัดเย็นๆแม้จะไม่ได้ยินเสียง มันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่ง พอกินอิ่มแล้วก็ไม่มีความอยากอะไรละต่อให้อาหารอร่อยขนาดไหนแพงขนาดไหนมาวางตรงหน้า เราก็ไม่ได้อยากกินเลย ดังนั้นพอ เรากินอะไรอิ่มไปแล้วเนี่ย อาหารที่ว่าแพงนั้นก็ แทบไม่มีค่าอะไรเลยเพราะร่างกายเรารับไม่ไหว แต่ถ้าเรายังฝืนกินเข้าไปอีกมันก็จะกลายเป็นความทุกข์เราก็จะสร้างความทุกข์ให้กับร่างกาย ในอนาคต บางครั้งก็สงสัยเหมือนกันกับชีวิตก็ถามเหมือนกันเนาะ ว่าคนเราเกิดมาทำไมดิ้นรนทุกอย่างไปเพื่ออะไร กินอาหารแล้วนั่งชื่นชม บรรยากาศแล้ว ก็สมควรแก่เวลา ก็ต้องกลับไปทำมาหากินต่อ มันก็เป็นการผ่อนคลายแบบหนึ่งครับ รู้สึกสบายใจ รู้สึกดี ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขครับ ต่อสู้ชีวิตกันต่อไป ปัญหามีไว้แก้ครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน